คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ โอเคครับ ก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 2morrow นะครับผมก็มาอยู่กันในช่วงเวลา สามทุ่มนั่นเองนะครับทุกคนก็สำหรับเกมนี้อยู่ในค่าย ซี คิว เก้า นะครับผมไม่เคยจะมาเล่นเลย ซี คิว เก้า นี่นานมากแล้วนะเดี๋ยวมาดูนะว่าเราจะเอา bet อะไรกันก่อนดี เพราะเราเอาทุนมาห้าเอ้ยหกร้อยนะครับทุกคน bet เจ็ดละกันนะครับเจ็ดครึ่งเจ็ดครึ่งนะเขาเรียกว่า เจ็ดจุดห้า นะครับ ก็สำหรับเกมนี้ก็ชื่อเกมตามนี้เลยแล้วกันนะครับทุกคนอยู่ด้านมุมขวามุมบนนะครับ มุมขวาบนนะ ชื่ออะไรอะ Striker Wild ใช่ปะอ่านอย่างนี้ปะ Striker Wild เปล่า ก็เป็นเกมแบบฟุตบอลนะทุกคนนักกีฬานะครับ โอเค ดอกนี้หนึ่งร้อยห้าสิบนี่ก็ได้เท่ากับว่าเท่าไหร่อ่ะ หนึ่งจุดห้า นะครับ คือเกมค่าย ซี คิว เก้า เนี่ย เอ้ย เอ้ย สิบ สิบ เอ้ย อื้อหือ ไม่มา อันเนี้ย สามร้อย ก็ได้แค่สามบาทนะครับ ก็คือร้อยจะได้จะได้หลักหน่วยนะครับ พันจะได้หลักร้อย ใช่ไหม พันหรือว่าพันได้หลักสิบวะ พันได้หลักสิบ หมื่นได้หลักร้อย เออ ใช่ทุกคน คือเกมนี้จะเป็นอย่างนี้นะครับ เอ่อ ค่ายนี้เลยแหละ ไม่ใช่เกมนี้ <laughs> ทั้งค่ายเลยของ ซี คิว เก้า นะครับผม บางคนอย่าเพิ่งตกใจ เฮ้ย แตกหมื่นแตกแสน จริงๆแล้วเราได้ไม่ถึงขนาดนั้นนะ เพราะว่าที่แอดบอกเนี่ย แรกๆแอดก็เป็นนะครับ มองยังไงเอ่ย อันนี้ก็คือเป็นตัว Y เนาะ เนี่ย ไอ้รูปนักบอลน่ะ นักกีฬาเป็นตัว Y อันนี้หน้าใครอ่ะ เฮ้ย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  มาหรือเปล่า อื้อหือ เลยไปเฉยเลย ทุกคน ดอกนี้ ยี่สิบเอ็ด ครับ ตอนนี้ก็เอาค้างเฉยเลย เฮ้ย ไปสิ มา ไปแล้ว น่าจะเป็นที่เน็ตครับทุกคน scatter มาหรือเปล่าเอ่ย ไม่มาครับ ส่วนด้านบนนี่คืออะไร แอดก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ มีพันห้าสีเงินสีทองได้หกพันแล้วก็สีทองแดงได้หนึ่งร้อยนะครับ น่าจะเป็นโบนัสแหละทุกคน แต่คงไม่ได้แน่ๆเลย วันนี้แอร์รู้สึกเพลียๆนะครับ เดี๋ยวอาจจะเล่นไม่กี่เกมอะทุกคน เอ้าได้อะไรอะ ฟึบ อ๋อ นี่ไง เป็นอย่างนี้นี่เอง <laughs> โอเค big win เนี่ย หลักหมื่นก็ได้สองร้อยนะครับทุกคน สองร้อยสิบสามครับ เออ ได้อีกแล้ว สวยเลย ตอนนี้ได้หกร้อยกว่าแล้ว scatter ตัวกลางทำไมทำอย่างนั้นเนี่ย มาอีกหน่อยครับผม อีกสี่สิบสองครับ เจ็ดร้อยแล้วครับ เฮ้ย กำลังเพิ่มทุกคน กำลังดันไปดันไปครับ เล่นสักสองเกมก็พอแล้วมั้งเนี่ย วันนี้รู้สึกว่าจะหลับตาจะปิดนะครับ สวย ให้ขอให้เข้าทุกดอกอะทุกคน ตอนนี้เราเพิ่ม bet มาเป็น bet สิบสองแล้วนะครับ เอ้ย ลุ้น ลุ้น อ๋อ ก็คือว่าถ้าสมมติว่ามันจะมาห้าช่องเนี่ย คือมันจะขึ้นแบบนี้นะ เพราะช่องสุดท้ายเนี่ย มันจะเป็นช่องพิเศษนะครับ ไอ้ก็เพิ่งสังเกตว่ามันเป็นช่องสีแดงนะ ไม่ใช่สีน้ำเงินนะ เห็นไหม พื้นหลังอ่ะ พื้นหลังช่องเป็นสีแดง อ๋อ เข้าใจแล้ว เหลือหกร้อยกลับมาเท่าทุนอีกแล้วครับทุกคน เอาได้มาอีกยี่สิบครับ ตอนนี้ก็เหรียญทองนี่หนึ่งหมื่นนะครับผม scatter รอบที่สองมาให้ลุ้น แล้วก็ตรวบเขาให้ก็ไม่มานะครับทุกคน เอาทีอย่างนี้มานะ scatter แต่ช่องสอง เอ้า มาให้ลุ้นนี่ เอ้า เฮ้ย อย่าเพิ่งนะ เอ้า เอ้า ใจเย็น ใจเย็น แอดขออภัย ขออภัยนะครับทุกคน เล่นในโทรศัพท์ แล้วก็ตรวบเขาให้ก็ยังไม่มานะครับ scatter รอบที่สามแล้วนะครับ ที่เราลุ้นกัน โอ้โห เมื่อกี้ทำไมมันอยู่ดีๆมันก็ล่วงลงมาเฉยเลยหน้าจอนะครับ ขออภัยนะครับทุกคน เออ หกสิบครับ อือหือ นิ่งเลยทีนี้ ตอนนี้ล่วงลงนะครับทุกคน โอเค แปดร้อยก็ได้แค่แปดสิบเนาะ เฮ้ย แปดบาทหรือเปล่า <laughs> เฮ้ย scatter เรียงสวยเลย แล้วก็เลยไปเห็นเห็นเลยครับทุกคน แล้วก็ไม่ย้อนกลับมา scatter มาให้ลุ้นบ่อยนะเนี่ย ตอนนี้ก็เอาค้างอีกแล้วอ่ะ โอ้ยทั้งเน็ตทั้งอะไรเนี่ย แม่เจ้ามาให้ลุ้นอีกแล้วครับ จังหวะนี้ ตรวบเข้าให้เอ้ย มาวะรอบนี้ โอเค เดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับแปด free game นะครับทุกคน ไม่เคยเล่นมาก่อนเลยนะ เกมนี้เป็นเกมแรกที่แอดเล่นครั้งแรกนะครับ เอาโอ้นักบอลลงสวยๆไปหนึ่งร้อยสี่สิบครับ ได้หลายอย่างเลยนะหน้าไอ้ลายถ้ามาแบบเมื่อกี้นะครับ เอาเอาเอามาอีกหรือเปล่านักบอล อือหือ ถ้าได้ตัวที่ว่าเป็นสีทองทองเมื่อกี้นะทุกคนบอกเลย เอาสี่หมื่นกว่าก็ได้สี่ร้อยกว่าสิแบบนี้ โอเค สวยๆไป ได้เลิกแล้วทุกคน มีกำไรอยู่ทำไมนะครับ เพนไปถอนก่อนนะกัน <laughs> ใกล้วันลอยกระทงแล้วนะ เดี๋ยวต้องเราอืมไปหาเที่ยวอีกนะครับทุกคนเราต้องเก็บเงินนะครับผมได้ก็ต้องเก็บนะครับ ช่วงนี้เอาไว้ไปงานนะ ที่ไหนเด็ดบอกแอดหน่อยนะเดี๋ยวแอดจะไปนะครับ แล้วเราไปพบกันได้เลยนะครับทุกคน <laughs> โอเคเจ็ดหมื่นนะครับ ก็เจ็ดร้อยนั่นเองนะครับเจ็ดหมื่นหนึ่งพันสองร้อยก็จะเป็นเจ็ดร้อยสิบสองนั่นเองเห็นไหม เอา กดไม่ทันนะครับ มัน auto อยู่ทุกคน โอเค ไปต่อแล้วกัน เออ สวย หนึ่งร้อยสี่ เอาให้พันสองแล้วกัน แล้วก็พอเถอะทุกคนกำไรเท่าตัวนะครับพันสอง เอ้าพันสามนี่แบบนี้ โอเค ก็กำไรเท่าไหร่อ่ะเจ็ดร้อยนะครับ ทุนเรามาหกร้อยนั่นเองนะครับ ทุกคนสำหรับเกมนี้ก็รอดอยู่นะครับ ทุกคนอยู่ในค่าย ซี คิว เก้า นะครับสำหรับใครที่อยากจะถามแอดแอดบอกให้เลยแล้วกันนะครับ เป็นเกมนักบอล ซี คิว เก้า นะครับพร้อม
โอเค ก็ฝากเป็นกำลังใจให้แอดด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยกระดิ่งให้ช่อง Tomorrow ด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปใหม่ๆขึ้นมานั่นเองนะครับทุกคน แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันเกมหน้านะครับ บายครับผม